พันเพื่อน คลาดขนาดนั้นเลยพี่ทิมฉันแก่ขับรถฉันเคยขับมาแล้วค่ะ แรกที่ปีที่แล้ว ก็เคยขับอย่างไรมันก็เป็นมั่งไม่ต้องคลาดขนาดนั้นก็ได้ แลกกับไส้โพลงไส้ปลาก็ไป แกบอกฉันอย่างเดียวว่า เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าโอ้มันอยู่ปลือเกียร์หนึ่งจะมาตอนนี้เกียร์สองอันนี้เกียร์สามมานี่เกียร์สี่ไปนู่นเกียร์ห้า เกียร์หกอืมเอาไปนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้า อ๋อเข้าใจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออน้องน้องน้องเดี๋ยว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 น้องน้องก่อนนี้น้องดิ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 ตอกแคน ก่อนน้องอีบิตอกแคนน้องฮะ เมฆมือเหรออ๋อลืมเอาลงเมฆมือฮันแล้วแกไม่ไป ก่อนน้องอีบิตอกแกน้องน้องน้องเหยียบคลาดตอนคลาดคลาดคลาดเหยียบเหยียบคลาด โอ้ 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 น้อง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 อย่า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 ขับในเกียร์นึงเลยน้องน้องให้ให้ให้เกียร์นี่อยู่กลางให้มันว่างก่อนให้มันว่างให้มันว่างให้เกียร์มันว่างก่อนอย่าอย่าอย่าอยู่ในเกียร์นึงมันมันทอกมันทอกมันทอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นู่เอาปลาใหญ่มากันนู้ ฮะ เอาปลาในบนนิ่งมากัน อุ้ยตายเลยพี่ทิมคลาดขนาดนั้นเลยฉันขับรถ น้อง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 เหยียบคลาดตรงนี้เลยน้องน้องขอขอร้อยขอขอร้อยนะ ไม่ต้องคลาดขนาดนั้นไม่เอาไว้แต่ปลาใหญ่อันอีทิมคอแล้ว ทิมข้างเอาจริง พุดรถกระตุก แม่อุ้ยคลาดเอาจัง เดี๋ยวตามอีทิมเด็กชักเข้าไปแล่น้องเข้าใจไหมว่าย้ายลงคลองอ่านกลางกันอยู่เมฆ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 อ่านกลางย้าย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 ลงคลองพอตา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 ลงคลองนึง เปิดประตูไม่ออกนึงนึงนึงตายตายน้องเสียชีวิต อืม ขึ้นข้าวเก๊ใช่ไหม เดี๋ยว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  มันต้องไปได้เอาตาคนเราอยู่ที่ใจ ใจมันสำคัญไอ้เอิญไม่สำคัญต่อใจ พี่ทิม เกียร์หนึ่งใช่ไหม เห็นยังเห็นยังเห็นยังคะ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  ฝีมือไหมคะเอ๊ ไม่อยากคนเรามันอยู่ที่ใจค่ะมันอยู่ที่ใจค่ะ <laughs> พี่ที่แม่นยังฉันขับมาถึงนี้ ได้ ไปต่อ let's go พี่ทิมเอาปลาไว้เชื่อฉัน ไปไป let's go let's go let's go พี่ทิม let's go.